พิพิธภัณฑ์พื้นบ้านวัดศรีสุพลอาราม ตั้งอยู่ที่หมู่ 1 บ้านหนองช้างน้อย ตำบลหนองช้างใหญ่ ห่างจากตัวอำเภอม่วงสามสิบไปตามเส้นทางม่วงสามสิบ พนา ประมาณ 18 กิโลเมตร การจัดตั้งพิพิธภัณฑ์พื้นบ้านขึ้นทั้งนี้ สืบเนื่องจากพระอาจารย์ฉลองธรรมิโก พร้อมด้วยชาวบ้านหนองช้างน้อย ได้มีการรวบรวมวัตถุโบราณและเครื่องใช้ของชาวอีสาน ปัจจุบันมีวัตถุโบราณและสิ่งของเครื่องใช้รวบรวมได้มากกว่า 1,000 ชิ้น
คนเพิ่นญ้องถึงถิ่นแดนอีสาน ว่ามีของโบราณอยู่เย็นภายพื้น เฮามาพากันสร้างรักษาสืบต่อ ของดีมีอยู่แล้วอย่าไล่ถิ่มเปล่าดาย ซั้นดอกหวา สวัสดีครับ ผมนายวิมานแรกเรียง ครูอาสาสมัครการศึกษานอกโรงเรียนอำเภอม่วง30 จังหวัดอุบลราชธานี ขอนำท่านเข้าสู่สารคดีแหล่งเรียนรู้คู่เมืองม่วง ตามฮอยอีสานเยือนถิ่นเรือโบราณ วัดหนองช้างน้อย และพิพิธภัณฑ์พื้นบ้าน วัดศรีสุพลอาราม บ้านหนองช้างน้อย ตำบลหนองช้างใหญ่ อำเภอม่วง30 จังหวัดอุบลราชธานี ท่านผู้ชมครับ ทำไมวัดแห่งนี้จึงมีผู้คนมาเยี่ยมชมกันมากมาย อย่างไม่ขาดสาย ถ้าท่านผู้ชมพร้อมแล้วตามผมมาเลยครับ
พิพิธภัณฑ์พื้นบ้านแห่งนี้ที่มาก็คือ หลวงพ่อเองเป็น บุคคลที่เกิดในบ้านนี้เป็นเมื่อปี 2500 หลวงพ่อไปอยู่อุบล อยู่จังหวัดอุบลตั้งแต่พ่อแม่ พาไปยังตัวเล็กๆแล้วก็กลับมาอยู่พิพิธภัณฑ์แห่งนี้ก็คือ ตั้งใจอยากมาทำพิพิธภัณฑ์พื้นบ้านเพื่อจะให้เยาวชนได้ศึกษาหาความรู้ในพิพิธภัณฑ์เพราะว่าหลวงพ่อเคยมอบของโบราณให้พิพิธภัณฑ์อุบล 11 รายการ ก็มีของโบราณยกพัน 2,000 ปี ต่อมาปี 2550 หลวงพ่อก็ได้มาทำพิพิธภัณฑ์พื้นบ้านแห่งนี้ เพื่อเป็นการศึกษาของเยาวชนต่อไป ขอเชิญชมพิพิธภัณฑ์ด้านใน ด้านนี้ก็เป็น ไอของโบราณหลายๆอย่าง เป็นตู้เก็บของโบราณ แต่บางส่วนที่มากับเรือเราก็มีดินอุดเรือ มีลิ่มไม้ตอกเรือ มีตะปู มีขี้ซีอุดเรือ ทำไมถึงเก็บมาไว้ เพราะว่ามีคนชอบหยิบไป ถ้าหยิบไปแล้วจะไม่ค่อยดี เพราะว่า เจ้าแม่เรือท่านคงจะไม่ให้เอาไป จะเกิดเสียสติมั่ง หรือว่าจะไม่ค่อยดี ท่านทำโทษให้ นี่ก็เป็นอาวุธโบราณ อาวุธโบราณเป็นเครื่องดนตรีโบราณ เป็นแคน เป็นพิณ
ท่านผู้ชมครับ นี่คือเรือโบราณอายุ 200 ปี ที่ถูกค้นพบเมื่อวันที่ 1 มิถุนายน พุทธศักราช 2554
พิพิธภัณฑ์พื้นบ้านวัดศรีสุพลอาราม ถือว่าเป็นพิพิธภัณฑ์พื้นบ้านแห่งแรกของอำเภอม่วงสามสิบ ของตำบลหนองช้างใหญ่และของชาวบ้านหนองช้างน้อย จึงถือว่าเป็นเกียรติประวัติอย่างยิ่งของคนในท้องถิ่นนี้ ที่ได้แสดงออกถึงการอนุรักษ์และสืบทอดทางวัฒนธรรมของบรรพบุรุษ และแสดงออกถึงความกตัญญูต่อบรรพชนเป็นอย่างยิ่ง
สำหรับวันนี้เราก็ได้รับความรู้เกี่ยวกับ พิพิธภัณฑ์พื้นบ้านและเรือโบราณ จากท่านเจ้าอาวาส ต้องกราบขอบพระคุณ ท่านไว้ณที่นี้ด้วย สำหรับวันนี้รายการ สารคดี แหล่งเรียนรู้คู่เมืองม่วง ก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อน สวัสดีครับ